Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ย้อนฟอร์มแกร่งจามาล ยูซูพอฟก่อนชิงบัลลังก์ "ตะวันฉาย" ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ย้อนดูฟอร์มแกร่งจามาล ยูซูพอฟก่อนจะมาเป็นผู้ท้าชิงบัลลังก์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทของ "ตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ในศึก ONE Fight Night เจ็ด วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก จามาล ยูซูพอฟกับผลงาน สาม ไฟต์สุดยอดเยี่ยมในสังเวียน ONE ก่อนจะมาเป็นผู้ท้าชิงคนแรก ที่จะมาเขย่าบัลลังก์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ของ "ตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ในศึก ONE Fight Night เจ็ด ที่จะถ่ายทอดสดสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วง prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก จามาประเดิมสังเวียนแรกใน ONE ด้วยการปะทะกับยอดแสนไกลไอเวแฟร์เทคในการแข่งขันมวยไทยเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสอง ซึ่งเป็นการรู้ล่วงหน้าก่อนการแข่งขันเพียง สิบ วัน เมื่อเริ่มเกมทั้งคู่ต่างผลัดกันรุกผลัดกันรับตลอดยกแรก พอเข้าช่วงยกสองจามาได้ปล่อยหมัดเข้าเป้าอย่างจังทำเอายอดแสนไกลเข่าทรุดทันที แม้จะลุกขึ้นมาได้ แต่ก็โดนส่งหมัดซ้ำไปอีกหลายหมัดปิดเกมได้ในยกที่สอง และการคว้าชัยชนะเหนือยอดตำนานนักมวยไทยในครั้งนี้ทำให้จามาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว ไฟต์ที่สองสอนมวยเซมีซานา ต่อมาจามาลได้ประจันหน้ากับเซมีซานา นักชกชาวแอลจีเรียฝรั่งเศส ในศึกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทเมื่อเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม จามาปล่อยหมัดใส่คู่ต่อสู้อย่างแม่นยำเป็นชุด จนแทบไม่มีโอกาสให้เซมีได้โต้กลับ และในช่วงท้ายยังส่งเซมีลงไปนอนนับด้วยหมัดซ้ายทรงพลัง บทสรุปหลังครบสามยกเป็นฝ่ายจามาชนะไปด้วยคะแนนเอกฉันท์ ต่อมาก็ได้ดับฝันโจณัฐวุฒิในไฟต์ล่าสุดจามาได้ปะทะกับนักมวยสายดุอย่างโจณัฐวุฒิในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทเมื่อเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า การแข่งขันเป็นไปอย่างดุเดือดทั้งคู่แลกอาวุธกันอย่างมันหยด ก่อนที่โจจะพลาดโดนหมัดซ้าย เสียนับไปสองครั้งในช่วงท้ายยกสองแม้ฝ่ายโจจะเร่งเครื่องในท้ายเกม แต่ตามไม่ทันเป็นฝ่ายจามาเอาชนะไปด้วยคะแนนเอกฉันท์โดยผลงานที่ยอดเยี่ยมดังกล่าวส่งให้จามาได้สิทธิ์ขึ้นชิงแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทในฐานะผู้ท้าชิงอันดับสองของ ranking รุ่นนี้กับแชมป์โลกชาวไทย "ตะวันฉาย" ที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ แฟนหมัดมวยชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามล่วงหน้าได้แล้วตอนนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์และอย่าพลาดชมศึกนี้กันนะครับ ขอบคุณมากครับ